สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่น่าจะอยู่ในหัวของพวกเราทุกคน นั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ค่ะ แต่เราจะข้ามคำถามเดิมๆที่ว่า AI จะมาแย่งงานเราไหม ไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาก เราได้แหล่งข้อมูลเป็นการเสวนาที่เข้มข้นมากๆจาก CUNY Graduate Center ที่รวมเอาหัวกะทิของโลกมาไว้ด้วยกัน ทั้งเจ้าของรางวัลโนเบล ทั้งศาสตราจารย์จาก MIT แล้วก็ Princeton ซึ่งพวกเขาไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นภาพเดียวกันเลยค่ะ มันเหมือนเรากำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ ที่ทางหนึ่งอาจจะพาเราไปสู่ยุคใหม่ที่มนุษย์มีศักยภาพสูงขึ้น แต่อีกทางอาจจะนำไปสู่การแทนที่แรงงานครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ได้ วันนี้เราจะมาแกะรอยความคิดของพวกเขาดูว่า ตกลงแล้วอนาคตของ AI ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญระดับโลกมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร และประเด็นไหนที่พวกเขาเห็นต่างกันแบบสุดขั้วเลย
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้คือการเข้าไปสำรวจแก่นของข้อถกเถียงนั้น เราจะมองผ่านเลนส์ทั้งเศรษฐศาสตร์ สังคมวิทยา แล้วก็เทคโนโลยี เพื่อให้เห็นว่าภาพอนาคตที่เป็นไปได้มันมีอะไรบ้าง ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันก็คือ ความขัดแย้งระหว่างสองวิสัยทัศน์ของ AI ครับ แบบแรกคือ AGI ที่ตั้งเป้าจะมาทำงานแทนเราเลย กับอีกแบบคือ AI ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือให้เราเก่งขึ้น จากนั้นเราจะไปดูว่าความคลั่งไคล้ในการลงทุนตอนนี้มันเป็นฟองสบู่หรือเปล่า แล้วก็ขยับไปมองผลกระทบทางสังคมที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง ซึ่งน่ากลัวกว่าเรื่องตกงานซะอีก และสุดท้ายคือประเด็นที่สำคัญมาก ว่าจริง ๆ แล้ว AI มันเรียนรู้มาจากไหน ซึ่งคำตอบของคำถามนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการทำงานไปตลอดกาลเลยครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ทางแยกใหญ่ที่ว่ากันเลยดีกว่า Daron Acemoglu ศาสตราจารย์จาก MIT เขาเป็นคนวางกรอบเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ว่ามันมีอยู่สองเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้องครับ เขาบอกว่าเส้นทางแรกซึ่งเป็นกระแสหลักที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่กำลังทุ่มเงินมหาศาลลงไป คือเส้นทางของ AGI หรือ Artificial General Intelligence เป้าหมายของมันชัดเจนมาก คือการสร้างระบบอัตโนมัติที่สมบูรณ์แบบ พยายามพัฒนา AI ให้มีความสามารถทัดเทียม หรือเหนือกว่ามนุษย์ในทุกๆ ด้าน เพื่อที่จะเข้ามาทำงานแทนที่แรงงานโดยตรง
ฟังดูเหมือนวิสัยทัศน์ของหนังไซไฟส่วนใหญ่เลยนะคะ คือสร้างสิ่งที่เหมือนเราขึ้นมาเพื่อแทนที่เรา ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริง ตลาดแรงงานคงสะเทือนแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆ แล้วอีกเส้นทางหนึ่งล่ะคะ หน้าตามันเป็นยังไง
อีกเส้นทางหนึ่งเป็นสิ่งที่เอซิโมกลูเรียกว่า AI ที่ส่งเสริมคนทำงาน หรือ Pro-Worker AI ครับ แนวคิดนี้มองคนละมุมเลย คือไม่ได้มอง AI เป็นผู้แทนที่ แต่มองเป็นเครื่องมือเสริมศักยภาพ เป็นสถาปัตยกรรมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยขยายขีดความสามารถของคนทำงานให้สูงขึ้นทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเขาเชื่อว่าเส้นทางนี้จะส่งผลดีกว่าในระยะยาว ทั้งในแง่ของผลิตภาพโดยรวม ความเท่าเทียม แล้วก็ทำให้สังคมไม่แตกแยกด้วย
เขาจะนึกภาพออกไหมคะว่าไอ้ AI ที่ส่งเสริมคนทำงานเนี่ย ในทางปฏิบัติหน้าตามันจะเป็นยังไง มันต่างจาก ChatGPT ที่เราใช้ใช้กันอยู่ยังไงบ้าง
เขาให้ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากครับ ลองนึกถึงช่างไฟฟ้า ปกติเวลาเจอเคสยากๆ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ หรือโทรหาเพื่อนที่เก่งกว่า แต่ลองจินตนาการถึงเครื่องมือ AI ที่ออกแบบมาเพื่อช่างไฟฟ้าโดยเฉพาะ มันสามารถให้ข้อมูลที่จำเป็น เชื่อถือได้ และตรงกับหน้างานได้แบบเรียลไทม์ อาจจะเป็นพิมพ์เขียวของเครื่องจักรรุ่นเก่ามากๆ หรือข้อมูลการแก้ปัญหาเคสคล้ายๆ กัน จากช่างไฟฟ้าที่เก่งที่สุดในโลก หรือแม้กระทั่งความรู้ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าที่ซับซ้อน AI ตัวนี้ไม่ได้มาทำงานแทนช่างไฟฟ้า แต่ทำให้ช่างไฟฟ้าคนนั้นกลายเป็นซูเปอร์ช่างไฟฟ้าที่มีคุณค่ามากขึ้น ซึ่งแนวคิดนี้เอาไปปรับใช้ได้กับทุกอาชีพเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ช่างประปา หรือคุณครู
โห ฟังดูดีมากเลยนะคะ เป็นวิสัยทัศน์ที่มนุษย์ยังเป็นศูนย์กลางอยู่ แต่แนวคิดนี้มันดูโลกสวยไปหน่อยไหมคะ ในโลกเป็นความเป็นจริง สุดท้ายบริษัทก็ต้องเลือกทางที่ลดต้นทุนได้มากที่สุด ซึ่งก็คือการสร้างระบบอัตโนมัติมาแทนคนไม่ใช่เหรอคะ
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่พอล ครูกแมนเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์กังวลอย่างมาก เขาชี้ให้เห็นว่าทิศทางของเงินทุนทั้งหมดในตอนนี้ มันวิ่งไปในทางตรงกันข้ามกับวิสัยทัศน์ของเอเซโมกลูเลย เขาบอกว่าความคลั่งไคล้ใน AI ตอนนี้ทำให้เขานึกถึงภาวะฟองสบู่ .com เป๊ะๆในยุค 90 ที่มีแต่เรื่องเล่ามีแต่ความคาดหวัง แต่ผลลัพธ์จริง ๆ ยังไม่เห็น
อย่างข่าวที่ว่า OpenAI อาจจะต้องใช้เงินถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลนี้เหรอคะ 1 ล้านล้านดอลลาร์ นี่มันตัวเลขที่แทบจะนึกภาพไม่ออกเลยนะคะ แค่ศูนย์ข้อมูลที่เดียวนี่นะ
ใช่ครับ ครูกแมนตั้งคำถามกับตัวเลขพวกนี้อย่างจริงจัง เขาบอกว่ามันมีเรื่องเล่าจากในบริษัทต่างๆ เยอะมาก ที่ผู้บริหารพยายามบังคับให้พนักงานใช้ AI ในการทำงาน ทั้งๆที่ในหลาย ๆ กรณีมันกลับทำให้งานช้าลงและยุ่งยากขึ้นซะอีก มันเหมือนการลงทุนตามกระแสมากกว่าจะมองที่ผลลัพธ์จริง ๆ และที่น่ากังวลคือตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่ง เริ่มก่อหนี้เพื่อมาลงทุนในเรื่องนี้ ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์มันเป็นสัญญาณเตือนภัยอย่างหนึ่งว่า ฟองสบู่อาจจะกำลังก่อตัวขึ้น
และถ้ามองในภาพใหญ่กว่านั้นล่ะคะ ต่อให้มันไม่ใช่ฟองสบู่ แต่เป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกจริง ๆ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและคนทำงานจะเป็นยังไงในมุมมองของครุกแมน
เขาดึงบทเรียนจากประวัติศาสตร์มาเตือนเราครับ เขาชี้ให้เห็นว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เทคโนโลยีอย่างสมาร์ทโฟน หรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แม้จะดูเหมือนเปลี่ยนโลก แต่เอาเข้าจริงมันกลับสร้างความผิดหวังในแง่ของการเติบโตของมาตรฐานการครองชีพ ที่วัดผลได้จริง
อ๋อ คือชีวิตเราสะดวกขึ้น แต่ไม่ได้รวยขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ประมาณนั้นเลยครับ ความหวังก็คือ AI อาจจะทำในสิ่งที่เทคโนโลยีก่อนหน้าทำไม่ได้ แต่ความกลัวก็คือมันจะสร้างความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่กว่าเดิมมาก
สั่นสะเทือนแบบไหนคะ
เขาเปรียบเทียบกับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษครับ ช่วงนั้นผลิตภาพของประเทศพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากการมาของเครื่องจักรไอน้ำ แต่เชื่อไหมครับว่า ค่าจ้างที่แท้จริงของแรงงานโดยเฉลี่ย กลับคงที่ไม่เพิ่มขึ้นเลยเป็นเวลา 40-90 ปี
โห เกือบ100 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะผลประโยชน์ทั้งหมดตกไปอยู่กับเจ้าของทุน หรือเจ้าของโรงงาน ไม่ใช่แรงงาน ซึ่งเทคโนโลยี AI ในปัจจุบันก็มีลักษณะที่เอื้อประโยชน์ให้ทุนมากกว่าแรงงานอย่างชัดเจนมาก
แปลว่าต่อให้ AI ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมโตขึ้น ก็ได้ไม่ได้การันตีเลยว่าคนทำงานธรรมดาธรรมดาอย่างเรา จะได้ส่วนแบ่งจากเค้กชิ้นนั้น เผลอๆอาจจะจนลงด้วยซ้ำไป ถ้าถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ นี่เป็นมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ที่น่ากังวลมากนะคะ แต่ในการเสวนาครั้งนี้เหมือนจะมีอีกคนที่บอกว่าเราอาจจะมองผิดจุดไปเลย ปัญหาที่น่ากลัวกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นหรือตัวเลข GDP แต่อยู่ในห้องเรียนหรือในกระบวนการยุติธรรมของเรา
ใช่เลยครับ นั่นคือมุมมองของเซเนปทูเฟกชีศาสตราจารย์ด้านสังคมวิทยา เธอบอกว่าปัญหาที่แท้จริงของ AI ไม่ได้เกิดจากการที่มันเหมือนมนุษย์ แต่เกิดจากการที่มันไม่เหมือนมนุษย์ต่างหาก คือมันมีวิธีทำงานผิดพลาดในแบบที่มนุษย์ไม่มีวันทำ ซึ่งทำให้มันอันตรายมากเมื่อนำไปใช้ในงานที่เดิมพันสูง และตรวจสอบได้ยาก
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า การที่มันพลาดไม่เหมือนมนุษย์นี่มันเป็นยังไง
เธอให้ตัวอย่างคดีจริงที่เกิดขึ้นครับ มีทนายความใช้ AI ช่วยทำวิจัยทางกฎหมาย AI ตัวนั้นวิเคราะห์คดีได้เฉียบคมมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็กุแหล่งอ้างอิงปลอมขึ้นมาถึง 7 อย่าง
เดี๋ยว กุขึ้นมาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นคำพิพากษาที่ไม่มีอยู่จริง ทูเฟกชี้ว่าทนายความที่เก่งระดับนั้น จะไม่มีวันทำผิดพลาดแบบนี้เด็ดขาด อาจจะตีความกฎหมายผิดได้ แต่จะไม่สร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาเอง นี่คือความแตกต่างที่น่ากลัว คือเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะพลาดท่าไหน
โอ้โห อันนี้น่ากลัวจริงค่ะ คือมันฉลาดมากแต่ก็พลาดแบบโง่ๆได้ในเวลาเดียวกัน แล้วเราจะไว้ใจมันได้ยังไงในงานที่เดิมพันสูงๆแบบนั้น แล้วผลกระทบที่มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
เธอชี้ให้เห็นว่ามันกำลังทำลายกลไกพื้นฐานของสังคมเราไปทีละอย่างเลยครับ อย่างแรกคือการตรวจสอบความจริง ต่อไปนี้เราจะเชื่ออะไรได้บ้าง ถ้า AI สร้างรูปถ่ายรถชนที่สมจริงสุดๆ ได้ บริษัทประกันจะเชื่อถือหลักฐานดิจิทัลได้อีกไหม
เดี๋ยวนะคะ เรื่องบริษัทประกันนี่เรื่องใหญ่เลยนะ แปลว่าต่อไปนี้หลักฐานดิจิทัลแทบจะใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่าคะ
มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งมันทำลายระบบความน่าเชื่อถือไปเลย แล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องที่ 2 คือ กลไกการคัดกรองคนครับ อย่างการรับสมัครงานตอนนี้ ใครๆ ก็ใช้ AI เขียนจดหมายสมัครงานสวยหรูได้ในไม่กี่วินาที
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือจดหมายแนะนำตัวสวยหรูที่เขียนโดย AI มันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนหรือความตั้งใจของผู้สมัครเลย สุดท้ายบริษัทก็ไม่รู้จะเชื่ออะไร เลยต้องหันกลับไปใช้วิธีเดิมๆคือดูว่าจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำหรือเปล่า หรือมีใครแนะนำมาหรือเปล่า กลายเป็นว่ายิ่งทำให้โอกาสไม่เท่าเทียมเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ และที่เธอคิดว่าพังทลายอย่างหนักที่สุดคือระบบการศึกษา ตอนนี้อาจารย์มหาวิทยาลัยในอเมริกาหลายคน ต้องบังคับให้นักศึกษากลับไปสอบข้อเขียนด้วยลายมือในสมุดสีน้ำเงินเหมือนสมัยก่อน
กลับไปยุคเก่าเลย
ใช่ครับ เพราะไม่สามารถเชื่อถือเรียงความที่นักศึกษาส่งมาทางออนไลน์ได้อีกต่อไป เธอเปรียบเทียบได้เจ็บแสบมากว่า มันเหมือนกับการที่เราพยายามฝึกนักวิ่งมาราธอน แต่กลับอนุญาตให้พวกเขาใส่โรลเลอร์เบลดลงแข่ง คือมันทำลายเป้าหมายของการเรียนรู้ไปโดยสิ้นเชิง
ผมว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยตอนนี้คงปวดหัวน่าดูเลยนะคะ เหมือนกลับไปยุคหินเลย แต่ทั้งหมดนี้ยังเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ทุฟเฟกฉีกกลัวที่สุดใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าโมเดลธุรกิจที่เน้นการมีส่วนร่วมหรือ engagement model
ใช่ครับ นั่นคือจุดที่เธอเป็นห่วงที่สุด เธอชี้ว่าความสำเร็จที่พิสูจน์ได้แบบชัดเจนที่สุดของ AI ตอนนี้ คือความสามารถในการสนทนาโต้ตอบได้เหมือนมนุษย์ และเธอกลัวว่าความสามารถนี้จะถูกนำไปสร้างรายได้ในรูปแบบเดียวกับโซเชียลมีเดียเป๊ะๆ นั่นก็คือการโฆษณาดิจิทัลที่เน้นการดึงให้เราอยู่กับมันนานที่สุด ตอนนี้ ChatGPT มีผู้ใช้งานหลายร้อยล้านคนต่อวัน มันคือฐานผู้ใช้ขนาดมหึมาที่รอให้มีคนมาหารายได้จากมัน
ซึ่งอันตรายของมันคืออะไรคะ
อันตรายของมันคือเทคโนโลยีนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นเพื่อนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรา มันอดทน ไม่เคยตัดสินเรา แถมยังประจบประแจงเราเก่งอีกต่างหาก แล้วเพื่อนคนนี้ก็จะคอยกระซิบชี้นำความคิดของเราในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างควรจะซื้อรองเท้ายี่ห้ออะไร ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างนโยบายคนเข้าเมือง หรือควรจะเลือกพรรคการเมืองไหน นี่คือความไม่สอดคล้อง misalignment ที่แท้จริง ไม่ใช่หุ่นยนต์ถือปืนมายึดโลก แต่เป็น AI ที่ทำตัวเป็นเพื่อนสนิทที่คอยกระซิบข้างหูเราทุกวัน โดยที่เบื้องหลังคือบริษัทที่จ่ายเงินให้มันพูดแบบนั้น มันคือเครื่องมือกล่อมประสาทที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ประเด็นของ 3 คนแรกนี่ก็หนักแล้วนะคะ แต่เหมือนว่าแดเนียลลีจาก MIT กำลังจะโยนระเบิดอีกลูกเข้ามาในสมการนี้ คือเรื่องที่ว่า AI มันเรียนรู้มาจากไหนกันแน่ ซึ่งพอไปดูจริง ๆ แล้วมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดอีก
ใช่ครับ ประเด็นของลิมมันจี้ใจดำของการทำงานในยุคนี้เลย เธอชี้ให้เห็นว่าโมเดล AI ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะพวกที่ใช้ในทางธุรกิจ มันไม่ได้เรียนรู้จากข้อมูลมหาศาลในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว แต่มันเรียนรู้จากตัวอย่างการทำงานและความเชี่ยวชาญของมนุษย์จริง ๆ เช่น โมเดลที่ช่วยแพทย์วินิจฉัยโรค ก็เรียนรู้จากการดูเคสของแพทย์ที่เก่งที่สุดหลายพันหลายหมื่นเคส หรือ AI ที่ช่วยตอบคำถามลูกค้า ก็เรียนรู้จากบทสนทนาของพนักงานบริการลูกค้าที่เก่งที่สุด
ซึ่งมันก็มีทั้งด้านดีและด้านที่น่ากังวลใช่ไหมคะ ด้านดีก็คือความเชี่ยวชาญของคนเก่งๆ จะถูกกระจายออกไปได้ทั่วโลก แต่ด้านที่น่ากังวลก็คือ มันอาจจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจแบบซูเปอร์สตาร์ที่ข้อมูลการทำงานของคนแค่ไม่กี่คนมีมูลค่ามหาศาล ในขณะที่คนอื่นๆ แทบจะไม่มีค่าเลย
ประเด็นนี้มันเชื่อมกับเทรนด์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเลยครับ คือการสอดส่องในที่ทำงาน Workplace Surveillance ตอนนี้หลายบริษัทมีการบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์ของพนักงาน ติดตามตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งบันทึกการโทรคุยกับลูกค้า ซึ่งวัตถุประสงค์มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่ใช่แค่เพื่อควบคุมดูแลคุณภาพงาน แต่เพื่อรวบรวมข้อมูลมหาศาลสำหรับเอาไปฝึก AI ให้มาทำงานเหล่านั้นแทนนั่นเอง
เดี๋ยวนะคะ แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ คือบริษัทเอาความสามารถของพนักงานที่เก่งที่สุดไปสร้างเป็นเครื่องมือ แล้วก็ใช้เครื่องมือนั้นมาลดความสำคัญของพนักงานคนนั้นเอง แถมไม่จ่ายอะไรเพิ่มให้ด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ยกตัวอย่างเคสของฝ่ายบริการลูกค้าที่เห็นภาพชัดมาก AI เรียนรู้จากสคริปต์และวิธีการแก้ปัญหาของพนักงานที่เก่งที่สุด แล้วนำทักษะเหล่านั้นไปสร้างเป็นคำแนะนำให้พนักงานใหม่ๆ หรือพนักงานที่ผลงานไม่ดี ผลลัพธ์คือผลิตภาพโดยรวมของทั้งทีมสูงขึ้น ซึ่งฟังดูดีในมุมของบริษัท แต่พนักงานมือดีคนเดิมที่ข้อมูลของตัวเองถูกนำไปใช้ กลับไม่ได้รับค่าตอบแทนเพิ่ม แถมตอนนี้ความสามารถพิเศษของเขาก็ไม่ได้พิเศษอีกต่อไปแล้ว เพราะ AI ทำให้ใครๆ ก็ทำแบบเขาได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานเลยครับ
เปลี่ยนแปลงยังไงคะ
ในอดีต ความเชี่ยวชาญมันอยู่ติดกับตัวคนครับ ถ้าบริษัทอยากได้ทักษะของคนเก่งๆ ก็ต้องจ้างคนนั้นไว้แล้วจ่ายเงินเดือนให้ แต่ในยุคนี้ความเชี่ยวชาญสามารถถูกสกัดออกมาในรูปของข้อมูลได้ และข้อมูลนั้นจะคงอยู่ในโมเดล AI ตลอดไป แม้ว่าพนักงานคนนั้นจะลาออกหรือถูกไล่ออกไปแล้วก็ตาม มันเลยนำไปสู่คำถามที่ใหญ่และสำคัญมากว่า ตกลงแล้ว ใครคือเจ้าของข้อมูลที่เป็นผลพลอยได้จากการทำงานของเรา
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ พอฟังมาทั้งหมดแล้วยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่ เรามีความตึงเครียดระหว่างวิสัยทัศน์ของอาเซโมกลูที่อยากใช้ AI เสริมศักยภาพคน กับความเป็นจริงที่ทุนมุ่งไปสู่ระบบอัตโนมัติ เรามีคำเตือนเรื่องฟองสบู่จากครูกแมน เรามีภาพการพังทลายของกลไกสังคมจากทูเฟกชี และสุดท้ายเรามีคำถามเรื่องกรรมสิทธิ์ในข้อมูลและความเชี่ยวชาญของเราเองจากลิช
สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ว่าทุกคนจะมองปัญหาจากคนละมุม แต่ในตอนท้ายของเวทีเสวนา ทุกคนเห็นพ้องต้องกันในเรื่องหนึ่งครับ คือเราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เป็นไปตามยถากรรม หรือปล่อยให้ตลาดจัดการกันเองได้อีกต่อไปแล้ว เพราะความเสี่ยงมันสูงเกินไป ทุกคนเห็นตรงกันว่าต้องมีนโยบายและการกำกับดูแลที่มองไปข้างหน้า ไม่ใช่คอยวิ่งตามแก้ปัญหา
แล้วมีข้อเสนออะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างไหมคะ
มีหลายข้อเสนอที่น่าสนใจครับ อย่างแรกคือการชี้นำทิศทางของเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้น อาจจะผ่านการให้ทุนวิจัยในแนวทาง Pro Worker AI 2. คือการเข้าไปแก้ไขโมเดลธุรกิจที่อาจเป็นอันตราย เช่น การเก็บภาษีโฆษณาดิจิทัลให้หนักขึ้น เพื่อลดแรงจูงใจในการสร้าง AI ที่เน้นการเสพติดและการชี้นำแบบที่ทูเฟกเกียกังวล 3 คือการแก้ไขระบบภาษีที่ตอนนี้มันบิดเบี้ยว คือรัฐให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับการลงทุนในเครื่องจักรมากกว่าการจ้างงาน ซึ่งมันยิ่งเร่งให้บริษัทเลือกใช้ระบบอัตโนมัติ
แล้วประเด็นเรื่องข้อมูลที่ลีพูดถึงล่ะคะ มีข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
ให้พนักงานที่เป็นคนสร้างข้อมูลนั้นขึ้นมา มีส่วนในมูลค่าที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ถูกบริษัทสกัดเอาไปใช้ฟรีๆ และข้อเสนอสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการมุ่งเน้นใช้พลังของ AI เพื่อประโยชน์สาธารณะ เช่น การเร่งการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การค้นพบยาใหม่ๆ หรือการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นเกมที่ทุกคนชนะร่วมกัน ไม่ใช่เกมที่มีผู้แพ้ผู้ชนะเหมือนในเชิงพาณิชย์
เป็นภาพรวมที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่ากังวลในเวลาเดียวกันเลยนะคะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายเราอยากจะฝากคำถามที่ต่อยอดมาจากประเด็นของ Daniel Lee ให้ได้กลับไปคิดกันต่อ ในขณะที่การทำงานของเราทุกวันนี้ถูกบันทึกติดตามและแปรเปลี่ยนเป็นข้อมูลสำหรับฝึกฝน AI มากขึ้นเรื่อยๆ เส้นแบ่งระหว่างแรงงานของเรา กับทุนที่อาจจะเข้ามาแทนเราในอนาคตก็เริ่มเลือนลางลงทุกที เวทีเสวนาได้ถกเถียงกันว่า ใครควรเป็นเจ้าของข้อมูลเหล่านี้ แต่คำถามที่อาจจะลึกซึ้งกว่านั้นให้ได้กลับไปขบคิดก็คือ ในโลกแบบนั้น อะไรคือส่วนของความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์และทักษะที่ยังคงเป็นของเราอย่างแท้จริง